มึงโดดช้ามันจะแตกนะไม่ใช่อะไร
ของแน่นอน
กูเห็นอนาคตเลยฮะ แต่ได้เช็คซ้าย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  เอ้า ไอ้ไหนหมด
เฮ้ย
กูปั๊มยากูปั๊มยา
ไหนมาร์คหน่อย
มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ตรงที่ที่กูตายที่แล้วอ่ะ อีกที่หนึ่งอ่ะนะ เฮ้ยมันล้มคนหนึ่งนี่หว่า
อ่า
อันไหนเกาะกำลังจะแตก สวยสวยอีกตัวหนึ่งชุบกูว่าชุบกูซื้อมัน หลังนี้
เอ้
สวย
ย เข้าทุกเม็ด
ไม่มีกระเป๋าเก็บระเบิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมีคน
เฮ้ย
เฮ้ยคนเหรอ
ไอเจมส์
โอ้ไกลแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้บัตรเท้าแตกวะ
เฮ้ย ล้มเพื่อน
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่น
โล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  หลังเข้าเหรอสแกนอีกรอบนึงสแกน
ไม่มันล้มยัง
ไม่นะ
อีกรอบนึง เวท
เอ้ยเหลือเวทตัวเดียว
ใช่
ก่อแตกก่อแตก
ไอ้เหี้ย สวย
โอ้ยโฟกเกือบแย่เนี่ย
เยี่ยม
แลนม่วงเลนม่วง
เฮ้ย
กิบบี้ม่วง
เว้ยยิงติดมึงไงเกม
ใช่เหรอไอ้โฟกระวังตกนะเว้ยกูช่วยไม่ได้จริงๆนะ จริงๆก็ช่วยได้แหละไอ้เช็ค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 ไม่เชื่อนะ
เนี่ย
เข้าประตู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 
แล้วกดผิดกดผิด
กี่คนวะ
สามสองตัว อุ้ยกดผิดโอ้ยเหี้ย
ดาวตัวดาวตัว
ทำไมกี่ตัวเหรอ
ไอ้โฟกบอกสองกูยิงไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลือกิบบี้ปะมึงยิงตัวอะไรไปอ่ะนายไอ้โฟก
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเลย
เออ
ไอ้โฟ
นี่มั้ง
กยิงอะไรไป
เฮ้ยลงน้ำ
ไอ้โฟกรักษา position หรือไม่มันก็สแกนสวนไปอ่ะน้ำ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 
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยแตกแล้วก็แตกแล้วเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยก็แตกแล้ว
อะไรเท่าไหร่นะ
อุ้ยกูเป็นอะไรกับไอ้เหี้ยวาร์ปนี่เนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวขึ้น zipline ขึ้น
มันต้อง
zipline นั่นนะ
ขึ้น zipline แล้วก็ไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมปะเอ้ยเหมือนมันอ่ะกูไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะพวกมึงคิดว่าไงอ่ะ
มึงเอาง่ายๆคือ กูเต็มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเช็คข้างบนให้มันยังอยู่เปล่า ออกมาแล้วออกมาแล้วเอ้ยมันจะ drop ว่ะมัน drop ว่ะ ไม่ปลอดภัยนะกูมองว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
เออตรงไหนก็ได้ว่าวงมันมาแล้ว
คือทำแล้วเนี่ยโอเค
ไกลๆเอ้ย นี่
<laughs>
เออต้องไม่ต้องเข้าประตูไม่ต้องเข้าประตูอยู่บน
ด้านล่าง
เดี๋ยว
เฮ้ยข้างบนได้เฮ้ยข้างบนได้
อยู่ด้านล่างประตูอยู่ด้านล่าง
สวย ยังไม่อยากเดี๋ยวถ้ากูร่วงไปทำไงดี
ไอ้เหี้ยข้างในข้างล่างก็ต้องบวกกันอะเอาจริงๆนะ
เออมันขึ้นมาไม่ได้หรอก
ก็พอ มันยิงปุ๊บ
ผ่านปะ
มึงตั้งสตินะพอเดี๋ยวกูจะพูดให้ฟังกูว่าพวกมึงน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
มันมีผ่านไหม
กูว่ามันไม่มี ถ้าเสียงยิงเมื่อไหร่มึงยิงฝั่งที่เยอะกว่า เพราะไอ้เหี้ยฝั่งตัวเดียวตายแน่นอน
เดี๋ยวดูสแกนดูก่อน มีปะผ่านปะ
เฮ้ยใครยิงวะ
ออกมาไอ้สัตว์ออกมา
เฮ้ยรอปาระเบิด
เนี่ย
ยิงกันแล้วนี่ไอ้เจมส์
ไอ้เหี้ยกูเสือกยิงตัวนั้นอีกไอ้สัส
เสียววะเฮ้ย
กู มันมีตัวอะไรบ้างวะ
เฮ้ยเวทเจ็บ มีเวทขาด
แลมพาร์ดเวด แลมพาร์ดตัวปะ มึงรอดูวงอ่ะ กูมึงดู
ไม่นี่วงสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอีกมึงต้องรอซูม
เฮ้ยมันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้วน็อกยัง
รอมันชุบรอมันชุบรอมันชุบ รอมันชุบรอมันชุบ
ชุบแล้วชุบแล้ว
กูยิง ต้อง drop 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 drop
แกลงไป แย่พลัง
ไอ้เชี่ย
เจ็ดไอ้แค่
ไอ้เชี่ยคือตะเกียบวงมันอยู่ข้างล่างกูก็เลยให้ drop เลยกูเห็นวงแล้วตอนแรกอะ เนี่ยวง
ไม่แต่มันน็อกไอ้เปลี่ยนเร็วเว้ยไอ้ถ้ามันรอสักแป๊บนึงอ่ะ
เออดิ
ดีเลยอ่ะ
บอกเลยว่าสีมิ้นท์
ไอ้เหี้ยสิ ไอ้เชี่ยเรา comeback ว่ะ มึงดูได้ไปไหนไหนดิ
กูมาไหวชาไลเฟิลมึงโหดไอ้
บอกแล้วชาติเลยเพื่อนแม่งก๊อต โคตรก๊อต
下边来人了。
เชื่อผม โหลูกนี้น่าจะปาอาร์คสตาร์ใส่ เชี่ยให้มันลงไปดิ เอ้า โอ้ยเชี่ยต้องลงแล้วล่ะ ก็จะอ้วก
下来下来。
哇，差一点！我操！他下去了，他下去了。
อย่า
他两个队友在楼上。哦，在上面呢，他人在上面。
You can drop.
胖子跟着我了，胖子跟着我了。
Jump pad you have. Jump pad, jump pad you have, guy. What the jump pad you have, guy. เฮ้ยชิมันตบ มันตกมาไอ้เชี่ยงงแล้วเวทมันไม่ยอม zipline ขึ้นไปด้วย เปิดแถบที่แสดง FPS ยังไงล่ะครับ Setting Gameplay แล้วก็ Performance Display ครับตรงนี้ กด on ขึ้นมา